ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ฟาร์มปลากระเบนคุณโจ้จังหวัดชัยนาทครับ ข้างหลังผมนี่ปลากระเบนเป็นพันๆตัวเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เจ้าปลากระเบนตัวแบนๆอย่างนี้ครับ ตัวกลมๆอย่างเงี้ย ราคาค่างวดตัวละหลักร้อยถึงหลักหมื่นบาทกันเลยนะครับ แต่รายละเอียดจะเป็นยังไงตามไปชมกันได้เลยครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่กับคุณโจ้ณัฐวุฒินะครับ เจ้าของฟาร์มปลากระเบนน้ำจืดที่จังหวัดชัยนาทนี่แหละครับ แหมอยากทราบจริงๆครับพี่ที่มาที่ไปของฟาร์มปลากระเบนน้ำจืดเนี่ยมันยังไงเนี่ย
ครับ คือนิสัยส่วนตัวผมเองอะผมชอบเลี้ยงปลาอยู่แล้วแต่นี้พอเราเลี้ยงเนี่ยผมชอบศึกษาเราก็ลองหัดเพาะดูก็ลองเริ่มจากเลี้ยงเล่นๆก่อนฮะ
แต่ก็ยังไม่ได้ขาย
ยังครับยังก็ยังอยู่ในขั้นเลี้ยงเล่นๆอยู่ครับเลี้ยงศึกษาคือยังอยากจะดูว่ามันที่เขาว่ามันออกลูกได้เนี่ยมันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
เลี้ยงสนุกสนานอยู่ มันเริ่มต้นทำให้คิดว่าจะมาขายและเริ่มเป็นธุรกิจนี่มันเกิดจากยังไงจาก
ปลากระเบนเนี่ยมันเป็นปลาที่มันออกลูกเป็นตัวใช่ไหมแล้วมันก็ไม่มีใครทำเลยอะตอนนั้นนะหมายความว่าเราต้องนำเข้าจากอเมริกาใต้ และอเมริกาใต้ก็ไม่ได้เพาะอเมริกาใต้ก็จับจากในธรรมชาติเหมือนกันฮะตอนนี้มันค่ากว่าจะจับได้กว่าจะขนส่งมามันไกลฮะผมก็เลยเฮ้ยถ้าเราสามารถทำได้ศูนย์กลางการผลิตอยู่ในประเทศไทยอะแล้วมันก็จะกินเอเชียทั้งหมดเนี่ยผมว่าเรา
อ๋อ ครับ ไปจับแหล่งธรรมชาติมาอ๋อ
ก็ลองเริ่มเป็นจุดประกายว่าเอ้ยลองเริ่มดูพอผมเพาะลูกได้ปุ๊บเนี่ยผมก็เอ้ยเอาละเราทำได้แล้วเราทำได้เองแล้วก็เลยเริ่มเพิ่มจำนวนครับผม
เลยเป็นแนวคิดเริ่มธุรกิจขึ้น
ใช่
แล้วโจ้ครับอย่างที่เลี้ยงแล้วเนี่ยหลายพันไหมพี่ปลากระเบนน้ำจืดแล้วเนี่ยที่เลี้ยงอยู่เนี่ย
อ๋อมีหลายชนิดครับประมาณ4-5 ชนิดครับ
4-5 ชนิดเลยเหรอครับโหงั้นพี่ต้องพาผมไปดูแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวกลมๆเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ครับผม ครับ ครับเชิญเลยครับผมครับผม
นะครับพี่ โอ้ ที่บอกเนี่ยครับที่อยู่ในนี้มันต้องหลายสายพันธุ์แน่เลยเนี่ยเพราะมันลายมันต่างกัน
ครับ คือเราเริ่มจากราคาถูกสุดก่อน
ครับ
เริ่มจากโมโตโร่ก่อน
โมโตโร่
ครับโมโตโร่ก็จะตัวสีน้ำตาลจุดสีเหลืองๆใช่ครับอันนี้มีเยอะสุดนิยมมากสุดราคาถูกที่สุดคือคนเลี้ยงเนี่ยต้องเริ่มจากโมโตโร่ก่อน
อันนี้คือเห็นเยอะที่สุด ราคาถูกที่สุด ตัวเท่าไหร่พี่ถูกที่สุด
สตาร์ทก็ตัวละถ้าเกิดท้องตลาดขายอยู่1,500ครับตัวหนึ่ง
1,500 นั่นคือถูกที่สุดของปลากระเบนน้ำจืดแล้วนะที่เลี้ยงกันไว้เนี่ยนะ
ครับผม ถูกที่สุด ใช่แล้วครับ ครับ
ตัวขนาดไหนครับ1,500
ก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเหมือนแผ่นซีดีฮะประมาณ4 นิ้วฮะ
แผ่นซีดีเนี่ยนะพี่แผ่นซีดีผมซื้อแผ่นละ100เองนะพี่ไอ้นี่ 1,500เลย
สี่ ครับผมฮะ <laughs>
แล้วขยับขึ้นมาอีกเนี่ยครับ
จากรู้สึกเป็น จากัวครับ
จากัวอันนี้คือตัวดำลาย
จากัวนี่คือ ใช่ครับเป็นลายเสือ
เหมือนเสือจากัว
ดาวใช่ครับผม
อ๋ออันนั้นตัวละเท่าไหร่
ก็ประมาณ2,500
2,500
ครับ ฟาร์มผมจะเน้นทำโมโตโร่เยอะที่สุด
โมโตโร่นี่
เพราะความต้องการมันใช่ครับ
ได้รับความนิยมสูงสุด โอ้ จุดๆอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้คือโมโตโร่ครับแต่นี่เป็นตัวผู้ครับ
เดี๋ยวขอดู ยกขึ้นมาได้เลยใช่ไหมครับ แวบ มันสวยตรงไหนพี่
นี่ครับจุดมันเนี่ยครับ
พี่อธิบายให้ผมหน่อยเถอะ
คือคนที่เลี้ยงเนี่ยเขาก็ชอบว่าคือรูปทรงมันแปลกเหมือนจานบินใช่ไหมแล้วมันก็มีจุดสีส้มๆสีอะไรเงี้ยมันเป็นลวดลายที่มันแบบ มันออกแบบไม่ได้ครับมันเป็นธรรมชาติประมาณอย่างนั้นนะฮะ
แล้วแต่คนชอบมันเนาะ คือแต่ละตัวลายไม่เหมือนกันแต่พันธุ์เดียวกันแต่ลายไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ฮะ
นี่ครับอ้าวมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับอันนี้คือจากกัว
ครับ
โอ้ ไม่ใช่เสือนะครับนี่
นี่เลยมันจะท้องๆหน่อยๆเลย
โอ้ย ตอนนี้ตัวเมียครับ
ไม่ใช่ตัวเมียเลยมันจะขึ้นเลยลอนๆเหมือนกกหาง
เดี๋ยวผมของจิ้มหน่อยครับ
จับได้
อี ตัวมันหยีๆครับแข็งๆไงไม่รู้อ่ะ อันนี้ตัวเท่าไหร่นะพี่
ท่านี้ถ้าแม่พันธุ์ก็ตัว25,000ครับ
ฮะ
อันนี้เป็นแม่พันธุ์แล้วตัว25,000
25,000 ฮะ
ครับ
สองสายพันธุ์นี่คือได้รับความนิยมสูงสุดโมโตโร่กับจากกัวใช่ไหมครับโมโตโร่นี่ขายดีสุดเพราะมันถูกสุด
ครับ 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 ฮะ ฮะ
แล้วมันที่แพงๆอะพี่พันธุ์ไหน
ก็มีอีก2ชนิดมีเพอร์เลกับโฟกัสดอท
อันนั้นราคาค่าตัวเขายังไงครับ
ก็ ถ้าเพอร์เลนี่ตัวประมาณ 5,000
5,000นี่คือ
มันราคาลูกนะฮะตัวเล็กเนี่ยครับถ้าเป็นโฟกัสดอทก็ตัวละ
ลูก 5,000
15,000
นั่นคือลูกเหมือนกัน
ครับผม
นี่คืออะไรครับ
เพอร์เลครับ
โอ้โหนี่ได้ราคาได้ราคาตัวนี้ ตูบ นี่ ตัวที่เท่าไหร่พี่
เพอร์เลนี่ก็เป็น 15,000 ประมาณนี้
ฮะนี่ครับ 15,000 ครับ
เอาสีดำสีดำแพงกว่า
เอาสีดำแพงกว่าโอ้โหนี่เจ้าของฟาร์มบอกผมเองเลยครับอ๋อนี่อันนี้อะไรนะโฟโต้
โฟกัสดอทครับโฟกัสดอท
ดอทพี่โจครับอย่างที่บอก ตัวเล็กๆเนี่ยทำออกมาแต่ละปีแต่ละรุ่นเนี่ยขายได้หมดไหม
ก็คือปัญหาเราตอนนี้ก็คือเราทำได้ไม่เพียงพอความต้องการของตลาดนะครับคือหมายว่าออเดอร์เนี่ยมันมีรอเราตลอด
ฮะ เดี๋ยวนะเยอะๆอย่างเงี้ยไม่พอ
ครับไม่พอครับ
ลูกออกมาเท่าไหร่ขายหมดเหรอ
คือ ครับคือออเดอร์ตอนนี้มันเดือนหนึ่งเนี่ยเขาใช้จริงอ่ะอย่างต่ำๆก็เป็นพันตัวขึ้นไป
เฮ้ย แล้วพี่ทำได้กี่ตัว
ของเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณ600ตัว700ตัว
นี่แต่ตลาดรออยู่พัน
ตลาดมีรออยู่แล้วฮะ
ถามจริงๆเลี้ยงยากต้องลงทุนเยอะมากบ่อเดียวเนี่ยบ่ออย่างเงี้ยบ่ออย่างเงี้ยบ่อขนาดเนี้ย
ถ้าเกิดไซส์6x10 อย่างเงี้ยก็เลี้ยงได้ประมาณ 30-40 แม่ฮะ
โอ้โหรวมมีตัวผู้กี่ตัวครับ
ตัวผู้ใช้ถ้าเกิด40แม่ใช้ตัวผู้แค่5ตัวก็พอ
ตัวผู้5ตัวแต่ว่าการเลี้ยงมันต้องรายละเอียดต้องเยอะไหมพี่ต้องดูแลน้ำอาหารอะไรเขานี่
ครับ ครับก็คือเลี้ยงปลาเนี่ยหลักๆก็คือน้ำสะอาดนะฮะแล้วก็อาหารสมบูรณ์คือถ้า2อย่างนี้ก็ผมว่าก็โอเคนะปลาก็ happy แล้ว
นอกจากใจรักเลยเนี่ยพี่
ครับ
เวลาจะลงทุนไปอย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่องเงินลงทุนไหม
ก็คือของผมเนี่ยมันก็ค่อนข้าง
ก็ดูแล้วมันก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับคือลงทุนเยอะคือส่วนใหญ่เนี่ย มันก็จะลงทุนหนักเรื่องพวกโรงเรือนพวกบ่อพวกเนี้ยครับผมแล้วก็เรื่องแม่พันธุ์ที่เราซื้อเข้ามาใหม่ที่เป็นแม่พันธุ์
โครงสร้าง โอ้ใช่เลยตัวเป็นหมื่นเลยอ่ะ
ครับอย่างที่ผมบอกอย่างตอนแรกเนี้ยตอนแรกเราจะมีแค่โรงเรือนตรงนี้โรงเรือนเดียวก่อนมี10 บ่อที่เห็นเนี่ยครับ
ครับ 10 บ่อเท่าที่แนวที่ผมเห็นนะ
ตอนนั้นกำลังการผลิตเราก็ได้ประมาณ500-600ตัวต่อเดือนตอนนี้ผมก็มีโครงการว่าอยากจะสร้าง
อยากจะทำให้ได้1,000
อยากให้ได้1,000ก็เลยคิดว่าควรต้องสร้างโรงเรือนเพิ่มแล้วก็มีแม่ปลาเพิ่มอีกสักประมาณ400แม่อย่างเงี้ยครับ
ต้องไปกู้ โอ้โหลงทุนอีกเยอะเลยนะ
ครับก็ งบประมาณที่ตั้งไว้ก็ 4-5 ล้านนะที่ว่าจะลงครับ
4-5 ล้านแล้วอย่างนี้แหล่งเงินทุนที่ไปนี่แบงก์พาณิชย์นี่เขาเห็นไหม เราไปเห็นเขาเห็นอะไรนะความเป็นไปได้ทางธุรกิจของเรานี่ได้รับการสนับสนุนดีไหม
ก็มีครับผม ฮะ ก็มีเจ้าหน้าที่ทางธนาคารเข้ามาดูนะมาสำรวจมาดูความเป็นไปได้ดูอะไรวิจัยเงี้ยเขาก็ดูแล้วเขาก็ ยอมรับว่าโอเคมันเป็นไปได้ทางธุรกิจมันเป็นไปได้ครับผมฮะ
ไปได้ เพราะผมไม่น่าเชื่อนะว่าเลี้ยงปลากระเบนแล้วเขาจะปล่อยกู้เราด้วย
ครับ
นึกว่าจะเป็นโครงการแบบ
ก็น่าจะมี
ใหญ่ๆแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบเลี้ยงปลา
ฮะ
ให้กู้ตังค์ด้วย
อาจจะ ครับคงเป็นที่นี่รายแรกที่เลี้ยงปลากระเบนแล้วก็
ใช่ไหม ได้กู้เงินด้วยดิใช่ไหมไม่น่าเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมฟาร์มปลากระเบนน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเราเริ่มต้นจากเพียงแค่ความชอบในการเลี้ยงปลามาต่อยอดในแนวคิดธุรกิจอีกนิดหน่อยแล้วมาเสริมความแข็งแรงด้วยแหล่งเงินทุนที่เข้าใจในธุรกิจอย่างนี้ครับ
กู้ได้ครับผม